เอาแล้วก็คุณผู้ชมครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EastGamer นะครับ กับรายการที่คนดูแค่หนึ่งร้อยคนติดตามแค่หนึ่งพันไม่ถึงนี่หว่า ใช่ไหม คนดูไม่ถึงร้อยคนติดตามไม่ถึงพันอย่างนี้ดีกว่า
เออ เออก็ก็ก็ที่กูพูดอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
เอาละ เราเราวันนี้เรามาอยู่กันในเกมอะไรอ่ะ
พับจี้
พับจี สามีไฟ เอาเราเรามาตามล่าหาอะไรวะ เรามาที่หนึ่งเหรอมึงคิดว่าเราจะได้ที่หนึ่งปะวะเรื่องเนี้ย
อืมไม่รู้อ่ะ
เราเราพร้อมไหมเราพร้อมยัง
พร้อมดิ
พร้อมเหรอ พร้อมก็
พร้อมจะกดออกเกมดิไอ้สัตว์
กูกดเริ่มแล้วไอ้เหี้ย ไปอย่างไรสิ เดี๋ยวตัดต่อไปเข้าเกมกันเลยครับ <laughs> กูยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย มึงได้เหรอมึงเก่งจังวะ เอาเราจะลงไหนวะเพื่อน
เฮ้ย รอบนี้เราไม่มีสิทธิชนะแล้วเว้ย
ทำไมวะ
มึงดูมุมซ้ายมือล่างดิที่สามอ่ะ
<laughs>
จอมโจรไง
ใจจะกังฟูแต่เรามีฮีโร่นะ นี่ไงฮีโร่น่ะ
เอ้ย เอาแล้วไง
จี
ไอ้เหี้ยกูว่ากูว่ามันมันตีกันตายแน่เลย
ไอ้มันอาจจะเป็นที่เดียวกัน
มึงมึงคิดมึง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 คิดไงว่าลงไปปุ๊บแล้วมันเขียนว่าฮีโร่สังหารโจร
ไอ้ใจจะกังฟูไอ้มันน่าจะเท่นะเว้ย แล้วมึงคิดว่าฮีโร่ตัวนี้คืออะไรไอ้เชี่ยแล้วนกเพนกวินมันบินมันบินได้เหรอวะนกเพนกวินมันเห็นนกเพนกวินบินป่ะ แกวกแกวก
จีสุ
ไอ้อา
มึงอ่านชื่อมึงอ่านมึงอ่านมึงอ่านชื่อสัตว์เลี้ยงกูดิ
กูไม่เห็นว่ะ มันไม่เห็น
มาดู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 
มันไม่เห็นเฮ้ยยังมาดูเฮียเรามีคนเนี่ย
เอาแล้ว
ไอ้ยามาป้าบ้านเดียวกับกูทำไมลูก ไอ้กูขอมันคิด้
โอ กูไม่ให้
โอ้ยนี่ เฮ้ยอากูโอเคได้อยู่ อ่ามันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
มันไม่ได้ยิงเรามันไม่ได้ยิงเรา
มั่นใจ
แน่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 มั้ง
เฮ้ยอย่าบังเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย
มันยิงเราไหม มันไม่ได้ยิงเราใช่ป่ะ
ยิงใครยิงยิงใครไม่รู้แต่ที่รู้หน้าที่มึงยิงอะมีคน
เอ้ย
เอาคิดมาให้กู
ตรงนี้มีคลิปสองกระบอก เอามามามาอย่าหูย
เฮ้ย
อุ้ยสัตว์ กูว่ามีเกาะ ปั๊มยาก่อนเลย
อุ้ย เย็ดแม่
อืม ไม่ไหวแล้วฮะเพื่อน
เอ้า เอ้าตายตายเลย
ตาม แล้วมึงทิ้งกูอย่างงี้เนี่ยนะ
ฮะ
คนสี
ไม่ได้ทิ้ง กด report เลย
<laughs> จี เอามาอยู่บ้านนั้นอะ
วิ่งใส่มันเรามีคิดคู่กว่าแล้ววะ
เราคือ เราคือผู้เล่น จี
ชาร์จ
เอาเห็นแล้วไหม
ชาร์จดิมึงกลัวทำไมมึงวิ่งใส่เลยนั่นมันมาแล้วมันมาแล้ว หันซ้าย อยู่ในบ้าน
โอ้ยเฮียไม่รู้
เจมส์ลูกอม
ปาใส่ตัวเองด้วยกันนะ ถอยเฮียแม่งถอย เฮ้ยบ้าน
เจมส์ด้านซ้าย
ว้า ไอ้เชี่ยมันยิงหัวเลยเหรอ
นัดเดียวเองเหรอ
นัดเล็กๆอ่ะ <laughs>
อ้าวตาแรกเขาไปได้ที่หนึ่งซะแล้ว
มาตาที่สองครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ไม่นับ
อืมไม่เห็นเมียคน เอ้ยนี่ลงลงตรงฟ้าฟ้าเลย เอากูพาโดดนี่ว่ะ
กูลงละกูลงละกูลงละ อามตาแรกเราเราเราไม่นับใช่ไหม
เออตาแรกคืออะไรเอ้ยเนี่ยตาแรกของเราตาที่แล้วไม่ได้เล่นตัดออกตัดออก
<laughs> โคตรเหี้ยเลย ตัดออกเลยเหรอ ไอ้เหี้ยมึง
ตัดออกเลย
มันมันเป็นความอับอายอย่างยิ่งใช่ไหมอาม
ไอ้เอ็มแปดเด้อกระโดดยิงเอา What the fuck
ได้หมวก
นั่นหนอนั่นนั่นโอ้ซองควงงั้นเหรอ
ได้หมวกสอง Jesus
เจมส์เพื่อนมึงยิงเรียกแล้วนะ
ไม่ใช่เพื่อนกูไอ้เหี้ยศัตรูกูทั้งนั้นอะถ้ายิงอะ จึ๊กรู
กระโดดยิงโชว์ กระโดดยิงโชว์ไปเลยเอาเอาเอา
ไอ้ปืนนี้ดี
เอาเล่นในคอมไม่ชินจริงๆวะ
ปืนอะไรเนี่ย ว่าปืนระเบิดเหรอปืนอะไรวะ มันคือปืนอะไรวะ
เอาควายมาเล่น FreeFire ชัดๆเลยเฮีย
<laughs> เดี๋ยว เติมอย่าง
อู้เกาะสอง พับจีอ่ะมีเกาะสาม แต่ FreeFire มีเกาะสี่พับจีอ่ะมีเปล่า
<laughs> บูลลี่อ่ะ อย่าบูลลี่ พับจี สิ ถามเงี้ยไอ้เหี้ยแล้ว FreeFire เปิดประตูได้ปะล่ะ
แต่ FreeFire โดนหน้าต่างเอ้ย
พับจีก็ดูหน้าต่างได้ไหม
คน อุ้ย
อะไรวะ
อะไรเฮียอะไรล่ะโค้ดในสัตว์
ทำ ล็อก
เฮ้ย เฮ้ย
ตายกูเหอะไอ้สัสแม่งไม่ตายกูสักที ผิดตัวอ้ำ
เฮ้ยเมาหลอน
ตายตายตาย
เอ้า เย็ดแม่
เอาพ่อยังอ่ะ
ไอเกมรัดกู
โอ้จี้จะ ปั๊มยาก่อน ยาก่อนอ่ะปั๊มยาก่อน ใครขับรถอ่ะ อามีคนขับรถมาหา
ไอเจมมึงละละละเอ้ยคนคน
โดนโดนโดน น็อก
เอาเอาไอเกมรัดกู
เอา
อะไรเกมนี้มันเป็นเกมยิงคนไม่ไม่ใช่เกมหาเพื่อนจำไว้อีดอก
มันมาหาเพื่อนเหรอวะ ยามกูไม่มีกระสุนแล้ว
ลังมึง
ไอ้เชี่ยที่ กูบอกตรงนะว่าไอ้เชี่ยตอนนี้กูไม่มียาสักอันหนึ่ง
เห็นเมียคนอื่นแล้วมันชื่นเอ้ยคน
ทิศ ไหน วะ
N N W
ไหนวะ นอกเหรอ
N W โซมาดไวมาเอ็นมาลานาว
ตายยังอ่ะตายยังอ่ะ
ยัง
ใจวอใจวอ อามซ้ายมือ น็อก ขอยาครับขอยาขอบคุณครับ สวย
ตรงนี้ตายตรงนี้ตาย
หมดยังหมดยัง
เก่งกันขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ
เมื่อกี้กูเหวอเลยสัตว์กูยิงโดนได้ไงวะ
เราเก่งกันขนาดนี้เลย
ก็ก็ก็เก่งไงครับอืม ทำไมเหรอเก่งแล้วผิด เอาแย่จู่ๆกูได้เกาะสี่จี้ Jesus Christ
อ้าวอยู่ๆก็มียา
ไอ้กูก็มียาแล้วมึงอะ ไอ้เช่ตัวนั้นแม่งออกมาแล้วกูยิงสับเข้าหัวมันแล้วโบ๊ะ ยิงโดนได้ไงวะ
ไม่ใช่นั่นโง่ไหม
แม่มันวิ่งออกมาแบบ จะมาชาร์จอะเรียกกูยิงว้าวโบ๊ะเข้ามาเรียบร้อย อามีคนขับรถเข้ามา
ยิงดิ คอยอะไร
เดี๋ยวนะ ตายเต็มหัว
อ้าว
วู้ เต็มหัวไปดิ
อ้าวอ้าวคนดูกูสิบเจ็ดคน
<laughs> ใช่เหรอแบบ
ไอ้เจมส์กูพูดอย่างเนี้ยคนดูกูสิบเจ็ดคน
จีนะใครแต่กูยิงมันได้นะ
อ่ากลายเป็นคนดังงั้นน่ะ
เออจีนะ ไอ้เชี่ยกูสับเข้าหัวมันด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโคตรเก่ง
เออบ้านฟ้ามีคนป่าวะใช่คนปะเออคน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 
ที่ไหนที่ไหน เอา แก้ว
N E S E S E
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยหมอกหมอกรถหมอกรถหมอกรถ
ดาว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 
มีตัวงาม มีระเบิดปะ ไม่มีว่ะ มึงจะเข้าไหมถ้าเข้าเดี๋ยวกูเซฟให้ เดี๋ยวที่อื่นมันลอยยัง เอากูเห็นมาละ
อ้าวดาว
สวย มีอีกตัวหนึ่งนะ มึงเคยเห็นสไนชาร์จเปล่า
ตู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  เป้งเป้ง
ตายหมดแล้ว
หมดละ
เออจี้จะได้มันง่ายจังวะ ปอบปืนนี่
อ่า จะชนะแล้วงั้นเหรอ
มันง่ายขนาดนั้นเลยวะเพื่อน จี้จะใกล้
ฮะเราเก่งกันไปอะเปล่า
เออนั่นดิทำไมเราเก่งเกินไปวะ
อ่า skin ปืนหมดวันเปลี่ยนปืนอ่ะ
ได้อะจะกินปืนไหนอะหมดวันอะ
เอ็ม พี
เกิดอะไรขึ้นน้ำบอกกูด้วย
ฮะเพื่อนมันปาใส่กันแล้วมันไม่ขาวอะมึงรู้ป่ะ
อ๋อเหรอ เจสัสกูก็ปลาอยู่แล้วแหละ
เจมส์ดูนี่เจมส์
หายดับเป้ามันตัวอะไรอะ
ดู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 
ฟอลคอนเหรอ
อ่ะ กดไอวอลไม่ติดต้องกดคิวอ่ะ
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง ทำได้ป่ะอะไรทำอะไรทำอะไร
เป็นไง
อะไร
มึงทำใหม่ดิ
เนี่ย เป็นไงทำได้ป่ะ
มึงแค่สะมึงแค่หมุนละ
ได้ได้ได้ให้มันให้มันเป็นอย่างนี้ดิให้มันเป็นอย่างนี้ดิ
อ๋อกูรู้อะ กูกู ก็ก็เนี่ยนั่นแหละเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
เนี่ยเหมือนยิงปุ๊บ เนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้ดิ
ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ยคนใช้มาโครไอ้สัส
อ๋อ อ๋อจีสัส อ้ำอ้ำกูโดนไอ้เชี่ยกูว่าน่าจะไม่ได้มีดแล้วมั้งเนี่ย ยิงกูจากไหนวะ อ้ำยิงกูจากไหนอะอ้ำ
เดี๋ยวกูก็โดนยิง
Airdrop เหรอ เอาระวังน้องเอาเจอแล้วเอาโดนเอาไปเอาเอาจีเเอายิงทะลุไอ้วอหัวใจหัวใจโอ้โอ้
เอ้า เอ้า
ไอ้ยากูจะได้ได้ไงเนี่ย
เอาชนะแล้วเหรอ
ทำไมมันง่ายจัง เฮ้ย
อ่าชชชนะแล้ว
โอ้ damage ของเราแม่งไม่ใช่น้อยๆนะ ไอ้เหี้ย damage ดูดิรวมกันเลยโอ้โหหกพันได้แล้วเนี่ยโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิป FreeFire อย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาอีกนะครับจะให้ผมเล่นกับ ไออาร์มอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับเจอเกมสเดย์ เริ่มใส่เกงในนะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายดีอาร์มบ๊ายบาย
อ้าวบายบายไอ้ไฟ
โอ้ย
<laughs>
Set my heart afire.